เอาใจคนชอบฟิล์มใสนะครับสำหรับวันนี้ Mercedes-Benz ผมเองนะครับ test แล้วติดตั้งจริงแล้วนะครับ เป็นฟิล์มฟ้าใส ceramic แท้ 100%ตัวนี้กันความร้อนได้ถึง 90% เลยทีเดียวนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่ผมจอดรถตากแดดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เข้าไปในรถนี่ต้องบอกเลยว่า ไม่ร้อนเลย นะครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวใกล้ๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นฟ้าใส ceramic แท้ 100% นะครับกันแสงกัน UV ความร้อน 90% นะครับ ต้องบอกว่า คือในรถเนี่ยจับได้เลยครับ มันไม่ร้อนอ่ะ นะครับ มันไม่ร้อนเลย นะครับ นั่งแล้วไม่สะดุ้งตูด นะครับผม และที่สำคัญ วิสัยทัศน์การมองเห็นคือชัดเจนมาก นะครับ วิสัยทัศน์ดีมาก เคลียร์ชัด Full H ระดับ Full HD เลยทีเดียว นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมพาชมความสวยรอบนอกก่อน นะครับ ว่าติดฟ้าใสแล้วมันเท่ขนาดไหน เห็นไหมครับ แต่กระจกรถผมอ่ะมันเป็นสีเขียว พอติดฟ้าไปอ่ะ มันก็เลยเป็นออกฟ้าฟ้าเขียวๆแต่ถ้ารถที่เป็นกระจกใสอย่างรถญี่ปุ่นแบบ 350Z เนี่ย ถ้าติดฟ้าไปนะ ผมบอกเลยโคตรสวย รถญี่ปุ่นบ้านเราให้เป็นกระจกใสปกติอ่ะ ติดฟ้าใสไปสวยมากๆ อย่างกับฟ้าน้ำทะเล ให้ดูก่อนครับ รอบนอก สติกเกอร์ร้านผมเฟี้ยวมากนะครับโปรเซสฟิล์มพรีเมียมแรปใครอยากได้แจกฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่มาติดฟิล์ม นะครับ อันนี้ในตำนานอยู่แล้ว Ohm XenonRA นะครับ ครบเครื่องเรื่องไฟหน้า นะครับฟ้าใสสวยมากนะครับ แล้วคือวิสัยทัศน์การมองสำหรับคนชอบฟิล์มใสนะ จะเคลียร์ชัดมองเห็นข้างใน เห็นไหมครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้กันแดดกันแสง UV ดีมาก นะครับ ก็อย่างตามที่ผมรีวิวไปนะครับ ใครสนใจพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคากับรายละเอียดไปให้ โปรโมชั่นดีๆแน่นอน